สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตี๋ก็มีนักเรียน VIP คนล่าสุดนะ ชื่อน้องกิฟต์นะครับ น้องกิฟต์มาจากไหนเอ่ย
มาจากบางนาค่ะ
บางนามาไกลเลยเนาะมาตั้งแต่เช้านะ นี่ก็เรียนเสร็จแล้วนะ ก็ใช้เวลา ประมาณพอสมควรนะ ก็ครบหลักสูตรพอดี น้องกิฟต์มาเรียนไพ่ทาโร่นะ เดี๋ยวพี่ตี๋จะสัมภาษณ์น้องกิฟต์ก่อนนะว่าเหตุผลอะไรที่มาเรียนไพ่กับพี่ตี๋แล้วทำไมถึงเลือกเรียนไพ่ทาโร่
คือ อยากแบบอยากดูดวงเป็นนะคะ
อ่า
อยากรู้ว่าหน้าไพ่แบบคือ อยากดูดวงให้ตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเลือกที่จะมาเรียน
อ่า อ่า
อยาก อยากดูดวงให้คนอื่นได้อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะประมาณ
แล้วก็ทำไมถึงมาเรียนกับพี่ตี๋เพราะว่า
เพราะว่าเห็นใน Facebook ค่ะแล้ว มีการสอนหลายอย่าง มีไพ่ทาโร่มีไพ่แสงสุขมีสอนหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วคือสนใจไพ่ทาโร่ด้วยก็เลยเลือกที่จะมาเรียนคือหลักๆคือเห็นใน
อ่า
Facebook ก่อน
เห็นน้องกิ๊ฟบอกว่าพอคิดอยากจะเรียนปั๊บ เฟซพี่ตี๋ก็เด้งขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ <laughs> พอพูดว่าอยากจะเรียนไพ่ทาโร่ก็คือก็เด้งขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินเป็นแบบ
เด้งปึ้งขึ้นมาเลยนะ
ขึ้นมาก็เลยกดเข้าไปดูค่ะ
เออ
แล้วก็มีแบบคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองทักเข้ามาถามดูค่ะ
ทักเมื่อคืนเลยแล้วก็เรียนสมัคร
แล้วก็มาเรียนอีกวันหนึ่งเลย
ไวใจร้อนมากเป็นอะไรเป็นนักเรียนที่ใจร้อนมากเพิ่งทักมาเมื่อคืนวันนี้ก็นัดกันเรียนเลยนะ
<laughs> ค่ะ
แล้ววันนี้เรียนไปแล้วเป็นไงบ้างน้องน้องกิฟไหนบอก
ก็
เดี๋ยวก่อนนะมีพื้นฐานมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่มีพื้นฐานเลยค่ะไม่มีเลยก็คือแบบเหมือนอยากเรียนก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อืม
ก็ยังงงๆว่า อ่านยังไงตอนแรกก็คือไม่รู้เลยค่ะก็ไม่รู้ว่า
เออ
ไพ่ต้องอ่านแบบนี้ต้องอ่าน ไม่รู้ว่ามี major ไม่รู้ว่ามีแบบไพ่หลักไพ่รองไม่รู้ค่ะ
อ่า
พอมาเรียนก็มารู้ว่าอ๋อหลักการอ่านไพ่ก็คือมี คืออ่านง่ายขึ้นนะคะ
ง่ายขึ้น
อ่านหน้าไพ่ง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่ก่อนมานี่แบบเห็นหน้าไพ่แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตอนนี้ก็อ่านได้ทั้งพื้นดวงอ่านดวงจร อ่านได้หมดเลยอยู่ที่ว่า
อยู่ที่ฝึกแล้วค่ะตอนนี้
ฝึกละ
ค่ะอยู่ที่ฝึก
กี่เปอร์เซ็นต์ละที่ตั้งแต่ตอนเช้ามาถึงตรงเนี้ยความรู้
ถ้าความรู้อะค่ะก็ ถ้าความรู้นะหนูว่าให้80 90แต่ว่าถ้า การฝึกฝนน่ะหนูต้องไปฝึกฝนอีกเยอะเลยค่ะ
ฝึกฝนอีกเยอะแต่ก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่า
ใช่
พอมีความรู้พื้นฐานแล้วก็แค่หาประสบการณ์นะแล้วก็เดี๋ยวพี่ตี๋ก็มีกลุ่มเรียนให้เป็นกลุ่มออนไลน์แล้วก็สามารถเข้าไปเรียนทบทวนได้
ค่ะ
นะใครที่เรียนกับพี่ตี๋แล้วก็สามารถเรียนทบทวนได้ตลอดนะเป็นกลุ่มออนไลน์แล้วก็มีกลุ่มไลน์เอาไว้ให้พูดให้คุยให้ ปรึกษากันได้หรือไม่ก็คุยกับพี่ตี๋โดยตรงก็ได้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ตี๋ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องกิฟต์นะนักเรียนคนล่าสุดก็หวังว่าน้องกิฟต์จะได้เอาความรู้ไปใช้ นะไปใช้กับคนที่เขามีปัญหาคนที่เขาเดือดร้อนก่อนอื่นก็ เอาคนรอบตัวก่อนแล้วค่อยๆขยายวงกว้างๆไปเพิ่มความชำนาญเพิ่มความคล่องให้กับตัวเอง นะ
แต่ว่าถ้าแบบเรียน private อะค่ะมันดีตรงที่ว่า แบบอยากรู้อะไรก็คือถามได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายต่อการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่แต่ก็จริงนะคืออยากสงสัยอะไรก็ถามได้เลย
ค่ะ ไม่เข้าใจ ตรงไหนการอ่านไพ่วิธีการอ่านยังไงอะไรเงี้ยคือแบบเรามีคำถามในใจเราสามารถแบบถาม
ถามได้เลย
ได้เลยอะไรเงี้ย
ถามแล้วก็ตอบตรงนั้นเลย
ใช่
นะก็เป็นข้อดีของคนที่เขาสะดวกที่เรียน private แต่บางคนที่ไม่สะดวกก็เรียนออนไลน์ได้เหมือนกันนะอยู่ที่ว่าแล้วแต่คนชอบนะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ตี๋ก็ภูมิใจนะที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องกิฟต์นะก็ขออวยพร ก่อนจากกันในวันนี้นะก็ขออวยพรให้น้องกิฟต์ นะนำความรู้ไปใช้ประสบความสำเร็จได้นำความรู้ไปใช้ช่วยเหลือผู้คนที่เขาเดือดร้อน นะได้พบทางออกแล้วก็บอกทางสว่างให้กับเขานะครับแล้วก็ ขอให้น้องกิฟต์เนี่ยประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ร่ำรวยเงินทองนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนับจากนี้ไปตลอดกาลนานนะครับ
ขอบคุณความรู้วันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับโอเค วันนี้พี่ตี๋ก็ เดี๋ยวไปส่งน้องกิฟต์กลับบ้านก่อนนะน้องกิฟต์ต้องไปซื้อไพ่ใช่ไหม
ต้องไปซื้อไพ่ค่ะไม่มีไพ่
<laughs> มาเรียน
มาแบบไม่มีไพ่
ไปซื้อไพ่อีกนะอ่ะไม่เป็นไรเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะวันนี้พี่ตี๋ก็ ฝากเพื่อนๆนะฝากน้องกิฟต์ถ้าเกิดน้องกิฟต์มีช่องทางการติดต่ออะไรเดี๋ยวพี่ตี๋เอามาแชร์ให้
ได้ค่ะได้
นะโอเคเผื่อไปเปิดช่องอะไรเนาะ
ขอบคุณ
นะมียัง
ค่ะตอนนี้ไม่มีอะไรไม่มีเลยเพราะว่าเพิ่งคิดมาเมื่อวานก็มาเลย
ไม่มี <laughs> สดๆร้อนๆมากเลยนะก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจะเป็นนักเรียนคนไหนเดี๋ยวมาเจอกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับน้องกิฟต์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม